พาอีตาพอง แตง
20 บาท
แตงไทยพาตาพองมานวด
แม่นวดบ่ 20 บาท 10 นาที 10 นาที 20 บาท 10 นาทีอะนะ
เอาแม่สินวด
บ่ได้ฮอดขั้นตอนหัดขาเนาะ
เอาแม่สินวด เอา
หัดขาแล้ว หัดขาแล้ว เอา สั่นสะเทือน หยอด หยอดให้แม่นะ หยอดให้แม่นะ 20 บาทนะ เอาไปเดี๋ยวมันสิดูด เออ หยอดเข้าไปเดี๋ยวมันดูดเอง
มันก็มาขากูบ่ใส่กันนั่งไข่องลงองลงขึ้นอยู่ก่อนมัน
เอา บัดนี้มันเป่าแล้วขึ้นแล้วบัดนี้
เอาไปจะซื้อไปไว้เฮียนเนี่ยแหละเนาะ
หัว แตงไทยงงว่าตาพองเป็นหยังเหรอ พองแบบ พองแบบไว้บัดนี้เหรอ มันจะเป็นผู้สองคนเด้
หัวไอ้ ว่าแบบสั่นหัว มันสั่นหัวแต่ว่า
เอาของแม่มีสั่นสะเทือนหยังบ่น่ะ
มันหนาวนวดสมองดีที่หยัง เอาพ่อ ดีเด้อนี่เจ้า เนี่ย เห็นบ่
เอา บีบเอ็นให้พร้อม
เพราะว่าแม่ว่าเคยนวด โอ้ แม่ดีเลยว่า
ถ้าว่ามันนี่ยามแล้วไปจอดนำเซเว่น นำปั๊มน้ำมันเห็นก็สิหยอด เอา
นวดข้อดีก็
เอา ของยายกิน
ขาแข็งมันแห้งกันเลย แต่ว่าอยู่ในนี่แห้ง
มันบีบขาแต่
อันนี้มันบีบซื่อๆ เตะ
ไอ้ มาพี่ ไอ้มันสั่นหัวให้คือคนจะเสร็จ
<laughs> เว้ย เฮ้ยยายกินมันบิด
เนาะ
คุ้มค่าเยอะ10 นาที20 บาท บ่แก่ เออมันไม่ใช่แต่พ่อมันจะมีแห้ง พอคนนั้นไม่แห้งอยู่
ยายกินว่ามันกระดูกสิหัก
พูดน่ะ คือมือคนนี่ล่ะ
20 บาท10 นาที50 บาท25 นาที
เคยเห็นมานะ
<laughs>
มันนวดมันนวดมันบอกมันนวด
นอนข้างล่าง ว่า
อืม
นวด
ขาจะดี
ขา ดีมองข้อนี่แห้ง
เอายายกิน <laughs> จนหลังกล้อง <laughs> มีการบีบเอ็นพ่อไหม
คือโป้มือนี่ล่ะเนาะ
เออนี่เรานี่ละเออปวดข้อมือ
ตีหลังเฮา
เออนี่ละปวดนี่ละ
ตาย
ปวดนี้ครับ เออปวดนี่ละว่าแล้วเอา
มันจะนอนหลับ
เน้นข้อดี เออเอานี่
เพราะว่าเราเคย
เขาต้องว่าดูมันไปบีบนะ
เออของแม่มันคือว่าฉันคือของพ่อ ของแม่มันลายเส้นอยู่
เอาสู้เป็นน้ำมันว่า
แห้งกันแห้ง
นำตัว
ว่าพ่อเฮ็ดหยังเฮา มีหลังนะ
อาจารย์ว่าปานใดมันก็ไม่ค่อยฟัง แต่ว่าจากนั้นเราไม่ถึง
เพราะว่าขาน้อย มีแห้งว่าปานใด
อะไรสิอะไรอย่างนี้คนเดียว
6 นาทีผ่านไปเหลืออีก5 นาที
เอาเถอะ
อ๋อของแม่คือเรียหลายแท้ เออคือแม่คือเรียหน่อยแท้
มันหล่นลง
มองของพ่อคือยัง5 นาทีอยู่ของแม่คือเรีย2 นาที
สงสัยมันห่าง สงสัยอันนี้ห่างไม่ไปใส่เลย
เออ
เลขมันสาไหนมัน
หัว
หรือมันนับใหม่วะ
โบยของยายกิมมันจากเลข
ทางนี้คนนางดูทางนี้พี่ ของพ่อมันหกเอ้า
ไม่ได้ออกดอกของแต่พ่อยังเหลือ5 นาทีอยู่นั่นเหลือ4 นาทีกว่า
นวดแห้งอยู่เด้อพ่อพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สองเอา
บ่แห้งจังไหน
ยังมันได้ปอกอยู่ด้วยพ่อ
ต่อไปคันไส้ค่ะต่อไปคันไส้คอยนวดให้คอยสิซื้ออันนี้มาไว้เลย <laughs> แล้วคอยก็สิมาขายเอาเงินแหม่เทละ20 บาทแหม่
รับจ้างนวดได้ว่า
มันบาทละสี่สิเฮียนนี่
<laughs> เอา
เอา
ของแม่มันคือประสันหัวคือพ่อเอา
มันแห้ง
หมอมันเป็นคนละส่งแหม่
แต่บ้าน
ของยายกิมมันนวดหลังแหม่
เออ
เอา นี่ลงมาก็
มันคนละส่งแหม่ของแต่พ่อแบบว่ามันสั่นหัว
ยืนยันเอาสิวะ
อันนี้แม่สั่นหัวแล้ว
นี่ของยายกิมก็สั่นเลย
ฮะ โอ้ มันจะขาวปานใด
ยายกิมจะเสียเปรียบแต่พ่อแล้วเหลืออีกตั้ง4 นาทีเจ้าไก่หมด
ของพ่อเหลือ4 นาทีเหรอของแม่เหลือนาทีกว่าเหรอ
เอาอย่าค่อยไปท่าน
เรียกมันไปบ่คือกันแหม
คน คือคนละแมงคือนวดดีว่านวดดีอันนี้ที่ลูกค้าหลายเลย
โอ้นางเก๋มันมีหามันมี10 บาท50 บาท100 บาท
บ่แม่นนี่มันบอกว่า20 บาท10 นาที
ก็จังว่าน่ะ เออนี่ 25 นาที
50 บาท 25 100นี่เจ้านอนเลย50 นาที
บ่ บ่แม่น บ่แม่นไปเฮ็ดให้เจ้า30เด้
คันปวด เห็นปวดหัวนี่โอเคเลย
เอาพ่ออัน
เนี่ยนี่บอกคนละหนวดหนวดฝ่าเท้าว่าซั่นนะ
อ๋อนั่นว่าฟ้าผ่า
อันที่นวดไอเอ็นพ่อเจ้ามันขึ้นบ่เศร้าบ่
โอ้มันที่ว่าเศร้าแต่ว่ามันดี เล่นดี
มันดีอยู่ว่าซั่น คนก็มานวดดู
นวดจับสอบเน็ตปลาห้อง
เนาะ
ว่าน่ะยกข้อเฮาขึ้น
อ๋อยกคอ
แล้วแล้ว
เอาสองเนกบา
เอาว่าทั้งแล้ว
บ่แล้วยังอีกนาทีกว่าอยู่
ปาดพ่อได้
แค่สอบนึกว่า
ของแต่พ่อเหลืออีก3 นาทีของบ่ทัน
ตาย
นี่กูเฮี้ยงเลย
อย่าเด็กเฮียงอย่าเด็กเฮียง
โอ้ยจะพอเหลือ3 นาทียายกินเหลืออยู่96วิ
อุ๊
บ้าเธอวันนี้บีบอันมองพ่อไป
คาเลย
คือโป้มือเนาะ คือย่ายนั่นนวดให้อยู่เด้
เอาเสีย
คือย่ายอันนี่มานวด
ตามห้องเมืองก็จะมันหุบขึ้นหุบลงซื้อนะ
แม่น
เป็นบีบเฮาเลยเด้
อืม
โอ
ไพ่เน็บเส้นห้อง้
เบิ่งของพ่อแหม
พอละพอมีหัวคิดเถอะ
พ่อได้ ของพ่อแต่ละโดนพุ่นน่ะ
มันซ่า
มันไร
จะขายเฮาเอามาปล่อยไว้แล้วเฮาก็ไปย่างดอกบัว
แต่อันนี้ว่าหัดกินเลย
เออตัวเบิ่งหันเด้
นี่แม่มาคือคนแต่อันดีเป็นนวด
นี่นะมันไรกินข้อนี่
พุ่นน่ะ มองบ้านี่แม่พ่อ ไปสิจ้ะ
เออ
มันเป็นรอยเสียพัดลมเพิ่น
เพราะว่าข่อยบ่มักอันนวดนั่นหน้าบันไดนั่นหน้าข่อยก็เก็บ
เก๋ๆโคตรมันปิว
เบิ่งได้ว่าตอนมันแตกมันปันคน
ตอนมันแต่หู
แขนศอกตรงนี้
แล้วให้ยายกินมันสั่นให้ฮอดโตเพื่อ
จัน
เขย่า
เบิ่งได้เหมือนเจียวเจียนจอดตั้งบ้าน
นี่บ่
ได้กินก็สิจบบริบูรณ์เนาะ
เอ้า